นอกจากนี้จังหวัดยโสธรค่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่จังหวัดยโสธรเพิ่นก็ได้ร่วมพลังสู้ให้สุดหยุดการโกง ในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย โดยมีนายสุวัฒน์เข็มเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะคะรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนำหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชน สื่อมวลชน ภาคีเครือข่ายร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ว่าจะประพฤติปฏิบัติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพิ่นว่า ถือประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน เนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย ภายใต้แนวคิด Fight Against Corruption สู้ให้สุดหยุดการโกงค่ะ ซึ่งในโอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะคะเพิ่นก็ได้มอบประกาศเกียรติคุณให้แก่หน่วยงานภาครัฐ ที่มีผลการประเมินคุณภาพความโปร่งใสในการดำเนินงานหน่วยงานภาครัฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านเกณฑ์ดีเยี่ยมจำนวน สิบสอง หน่วยงานอีกนำค่ะ